เรามาดูแบบฝึกหัดข้อ 1-1 กันนะคะ แล้วเราลองมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคำนวณตอบ ในส่วนของแต่ละข้อคำถาม ซึ่งในแต่ละข้อคำถามเนี่ยเขาถามว่าจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยให้เราคำนวณหาอะไร อันที่ 1 คำนวณหาต้นทุนวัตถุดิบทางตรง ข้อที่ 2 ค่าแรงงานทางตรง ข้อที่ 3 ค่าใช้จ่ายการผลิต 4 ต้นทุนขั้นต้น 5 ต้นทุนแปลงสภาพ แล้วก็ 6 ต้นทุนผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาวิเคราะห์ก่อนว่า ในแต่ละส่วนอันนี้มันเป็นอะไรนะคะ แยกแยะให้ได้ก่อน บริษัทกาก้าเขาเป็นผู้ผลิตจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้อ้าวเหมือนกับที่อาจารย์ยกตัวอย่างไปเลยเนาะอันนี้ จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก็มีข้อมูลในการผลิตดังนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูในการที่จะผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้กาวตะปู กาวตะปูเป็นอะไร
เป็นวัตถุดิบทางอ้อมค่ะ
กาวตะปูเป็นวัตถุดิบทางอ้อมหรือเราใช้ชื่อย่อว่า IDM ใช่ไหมคะ ซึ่งวัตถุดิบทางอ้อม IDM เนี่ยถือเป็นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวแป๊บนึง ถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ถือเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือเป็น OH เพราะฉะนั้นอันนี้กาวตะปูเป็นวัตถุดิบทางอ้อม IDM นะคะต่อไปเงินเดือนยามรักษาการโรงงาน เงินเดือนยามรักษาการโรงงาน เป็น อะไรเอ่ย
แรงงานทางอ้อมค่ะ
เป็นแรงงานทางอ้อมนะคะเป็นแรงงานทางอ้อมแรงงานทางอ้อมเราใช้ชื่อย่อว่า IDL ใช่ไหมคะเราใช้ชื่อย่อว่า IDL ซึ่ง IDL ถ้าเป็นทางอ้อมมันก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตเป็น OH นะ สีและชิ้นส่วนเล็กอื่นๆที่ใช้ในการผลิต เป็นอะไรเอ่ย สีและชิ้นส่วนเล็กๆอื่นๆที่ใช้ในการผลิตเป็นอะไรเอ่ย
วัตถุดิบทางอ้อมค่ะ
วัตถุดิบทางอ้อมใช้ชื่อย่อว่าอะไรคะ
IDM ค่ะ
IDM ค่ะเก่งมากเป็น OH นะคะ IDM เป็น OH อันไหนที่เป็น OH ใช้สีเขียวนี่แหละ ต่อไป เดี๋ยวครูใช้วิธีนี้ดีกว่า อันไหนที่บันทึกไปแล้วเราค่อยทำสี เงินเดือนพนักงานทำความสะอาดโรงงาน พนักงานทำความสะอาดโรงงานเป็น
แรงงานทางอ้อมค่ะ
โอเค เป็นแรงงานทางอ้อมเราใช้ชื่อย่อว่า I D L O H นะคะ ไม้สักแปรรูป ไม้สักแปรรูป เป็นอะไรเอ่ย
วัตถุดิบทางตรงค่ะ
วัตถุดิบทางตรง เราใช้ชื่อว่า DM นะคะ ค่าแรงช่างประกอบตู้ ค่าแรงช่างประกอบตู้
ค่าแรงทางตรงค่ะ
เป็นค่าแรงทางตรงเป็น DL นะคะ เราใช้ชื่อย่อว่า DL ค่าภาษีทรัพย์สินโรงงาน ค่าภาษีทรัพย์สินโรงงาน เป็นค่าใช้จ่ายการผลิตนะคะ ก็เป็น O อะไรคะ OH นะคะ หรือเราใส่ OH อื่นไว้ก่อน เดี๋ยวคุณจะให้แยกเป็นประเภทนะคะ ไม้อัดแปรรูป ไม้อัดแปรรูป เป็นอะไรคะ ทางตรงหรือทางอ้อม ไม้อัดแปรรูป D D M วัตถุดิบทางตรงนะคะ ค่าเช่าสำนักงานค่ะ ค่าเช่าสำนักงานเป็นอะไร
เป็น OH ค่ะ
OH ของเราคืออะไรนะ OH คือค่าใช้จ่ายอะไรนะ
ค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ
OH คือค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตในที่นี้ของเราก็จะมี IDM IDL ใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายผลิตอื่นๆในที่นี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ สาธารณูปโภคโรงงาน ค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับโรงงานที่เกี่ยวกับเครื่องจักร คราวนี้อันนี้คือค่าเช่าสำนักงาน ค่าเช่าสำนักงาน ใช่โรงงานไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โรงงาน เพราะฉะนั้น ใช่ค่าใช้จ่ายผลิตไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นค่าเช่าสำนักงานอันนี้ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายการผลิต มันเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร เพราะฉะนั้นในที่นี้ไม่เกี่ยวกับเรานะคะ ไม่ใช่ค่าใช้จ่ายผลิต ค่าน้ำค่าไฟโรงงาน ค่าน้ำค่าไฟโรงงาน อันนี้แหละถึงเป็นอะไรคะ ค่าใช้จ่ายการ ผลิตนะคะ ถ้าอันที่นอกเหนือจาก IDM กับ IDL ครูใช้ชื่อเป็น OH อื่นไปก่อนนะคะ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรใช่ไหมคะ ใช่ OH ไหม เสื่อมราคาเครื่องจักร ถ้าเกี่ยวกับเครื่องจักรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ค่าแรงงานช่างทาสีค่ะ ค่าแรงงานช่างทาสี
เป็นค่าแรงทางตรงค่ะ
เป็นค่าแรงทางตรง เราใช้ชื่อย่อว่า DL นะคะ ค่าแรงทางตรงใช้ชื่อย่อว่า DL นะ อ่ะ หมดแล้ว นั้นหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ตอบคำถามแต่ละข้อนี้มาดูข้อคำถามนี้ก่อน จากข้อมูลตรงนี้ให้เราคำนวณหาต้นทุนวัตถุดิบทางตรง นะคะ ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงของเราก็คืออะไรนั่นเอง D อะไรคะ DM นะคะ เราก็ต้องหาไอ้ตัวที่เป็น DM ว่าได้เท่าไหร่ ค่าแรงงานทางตรงคืออะไรคะ DL DL ค่าใช้จ่ายการผลิต ก็คือตัวที่เป็น OH ซึ่ง OH เมื่อกี้ของเราเนี่ย OH มันมีอะไรบ้างคะ OH ของเรามี I อะไรคะ IDM แล้วก็มี IDL แล้วก็มี อีกอันนึงคือ OH อื่น นะคะ เพราะฉะนั้น OH ค่าใช้จ่ายการผลิตของเราเนี่ย ก็จะมี ประกอบไปด้วย IDM IDL แล้วก็ OH อื่นนะ 3 ตัวนี้รวมกัน ข้อที่ 4 ให้เราคำนวณหาต้นทุนขั้นต้น ต้นทุนขั้นต้นประกอบไปด้วยอะไรกับอะไรบวกกันนะจำได้ไหม
DM บวก DL ค่ะ
DM บวก DL นะคะต้นทุนแปลงสภาพ ต้นทุนแปลงสภาพอะไรคะ DL บวกอะไร OH นะคะ แล้วก็สุดท้ายข้อที่ 6 ต้นทุนผลิตภัณฑ์ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ก็จะมี DM บวก DL บวกอะไรคะ OH อันนี้ก็คือต้นทุน ใน 6 อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะต้องมาหาทีละส่วนนะคะวัตถุดิบทางตรงมีอะไรบ้างนะคะรวมแล้วได้เท่าไหร่ จากที่เราวิเคราะห์ไปตรงเนี้ย เราก็จะมาคำนวณหาละ นะคะจากที่เราวิเคราะห์เอาไปไว้ว่า มันเป็นอะไรเป็นอะไรบ้างก็จะมาตอบข้อคำถามแต่ละข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ แป๊บหนึ่งนะคะ ใส่อันนี้ให้เลยจะได้เห็นชัด นะคะมาตอบข้อ 1 ก่อนเมื่อกี้ข้อที่ 1 อันนี้คือข้อ 1-1 นะ คำสั่งที่ 1 ก็คือให้เราหาต้นทุนวัตถุดิบทางตรง ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงหรือเราใช้ชื่อย่อว่า DM นะคะ นั้นเรามาดูวัตถุดิบทางตรงของเรามีอะไรบ้างเราก็จะมาดูจากตรงนี้ DM เราคืออะไรคะ ไม้สักแปรรูป ไม้สักแปรรูปมีอยู่เท่าไหร่ 180,000 บาท ไม้สักแปรรูป ตัวแรกของเราก็จะได้ ไม้สัก แปรรูป 180,000 บาทนะคะ ต่อไป DM มีอันไหนอีก มีอันนี้ไม้อัดแปรรูปมีกี่บาทคะ 80,000 บาทDM ก็จะมี ไม้อัด แปรรูป 80,000 บาท เพราะนั้นต้นทุนวัตถุดิบทางตรงของเรา รวมแล้วกัน เขียนคำว่ารวมไปเลยนะ ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงก็เท่ากับ 180,000 บวกกับ 80,000 เราก็ได้เท่าไหร่คะ 260,000 บาท อันนี้คือ ข้อแรกของเรานะคะ หา วัตถุดิบทางตรง เราก็ได้ละ 260,000